บ้านนี้ปลูกไว้นอกบ้านนะคะ สวยมากเลยอ่ะ ทั้งดอกยี่โถขาว ดอกยี่โถสีชมพู แล้วก็ดอกอะไรนะแจ็คคารินด้าค่ะ
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de
สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านเด้อจ้า คลิปนี้นะคะพี่ธนัทจะมาพูดถึงเรื่องของดอกยี่โถนะคะ และก็เรื่องประสบการณ์ที่พี่ธนัทไปดมดอกไม้ ดมอย่างไงนะคะ ถึงขนาดต้องไปหาหมอ และต้องรักษาตัวเกือบ2สัปดาห์เลยอะค่ะ เอาเรื่องของดอกยี่โถก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าดอกยี่โถเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ พี่ธนัทว่านะน่าจะเป็นเรื่องเก่าที่หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วล่ะว่าเขามีพิษนะคะ แฟนพี่ธนัทก็ยังรู้เลยนะ แต่ว่าตัวพี่ธนัทเองนะเพิ่งจะรู้นะคะ แล้วก็เลยเข้าไปค้นคว้าตามเว็บไซต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของเมืองไทย หรือว่าเว็บไซต์ของต่างประเทศนะ เขาเขียนได้น่าสนใจเลยทีเดียวอะค่ะ เนี่ยค่ะเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ดอกยี่โถ แต่ส่วนใหญ่เขาจะปลูกนอกบ้านนะคะ ไม่ได้ปลูกในบ้านนะ ในคลิปนี้ทั้งคลิปเลยนะคะ ก็คือดอกยี่โถค่ะ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่สวยมาก แต่เขาบอกว่าเป็นสวยอันตรายจริงๆ สามารถทำให้เราหยุดหายใจได้ เขาว่าอย่างนั้นเลยอะค่ะ ที่เว็บไซต์ Gardening Now How นะ เขียนไว้โดยอ้างอิงมาจากสถาบันแห่งชาตินะคะ ว่าต้นยี่โถเนี่ยทั้งก้านดอกใบลำต้นล้วนแล้วแต่มีพิษทั้งสิ้น สามารถทำให้เสียชีวิตได้ถึงแม้ว่าจะกลืนกินไปเพียงเล็กน้อย อ่านแล้วถึงกับโอ้เลยนะคะ สถิติการเสียชีวิตการได้รับพิษจากต้นยี่โถเนี่ยก็มีทั้งคนทั้งสัตว์นะคะ แต่ว่าของมนุษย์เนี่ยจะน้อยกว่าสัตว์นะคะ เพราะเนื่องจากว่า เขาจะมีรสชาติที่ฝาดแล้วก็ไม่อร่อย เอ๊ะยังไง <laughs> แล้วรู้ได้ยังไงเขามีรสชาติที่ฝาด <laughs> ก็บอกว่ากินไม่ได้แล้วใครไปลิ้มลองก็ไม่รู้นะ ก็ฟังๆไปก่อนนะคะ เพราะว่าพี่ธนัทเองก็อ่านมาจากเว็บไซต์อะเนาะ แต่ว่าเขาบอกว่าวิธีการรักษาเนี่ยก็คือว่าถ้าใครได้พิษจากสิ่งนี้นะคะ คือดอกยี่โถเนี่ยเขาห้ามทำให้อาเจียนนะคะ เคยได้ยินบ้านเรานะคะ ถ้าใครได้รับสารพิษเนี่ยให้ตอกไข่ใส่ปากนะคะ จะทำให้อาเจียนแล้วก็อาจจะพิษก็อาจจะออกมา แต่อันนี้เขาบอกว่าห้ามทำอย่างนั้นให้ส่งหาหมออย่างเดียวเลยอะค่ะ ส่วนในเรื่องของการดมดอกไม้เนี่ยค่ะ พี่ธนัทไปดมแปรงล้างขวดนะคะ เพราะว่าตอนที่หลังจากดมปุ๊บเลยนะคะ มีอาการเหมือนสูดเอาอะไรเข้าไปแล้วมันจืด อาการแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีอาการจามจามจามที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 นะคะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้ามีน้ำมูกไหลละ น้ำมูกไหลอยู่ 2-3 วัน แล้วมีอาการจามทุกเช้าเลยนะ จามร่วมกับน้ำมูกไหลนะคะ แล้วต่อจากนั้นก็มีเลือดออกค่ะ จมูกเริ่มแห้งแล้ว ก็เป็นคล้ายๆว่าเขามีแผลอยู่ข้างในอะค่ะ พี่ธนัทเอามือลูบหน้าไม่ได้แล้วตอนนั้นนะคะ ล้างหน้าก็เจ็บไปหาหมอแล้วก็เล่าให้หมอฟังนะคะ เรียกว่าระบบทางเดินหายใจผิดปกตินะคะ เพราะพี่ธนัทไอแห้งๆด้วยอะ มีจมูกแห้งยังไม่พอไอแห้งด้วยนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังใช้ยาหยอดจมูกอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าดอกไม้ทุกชนิดนะคะ มีแบคทีเรียหมดแหละอย่าไปดมนะคะ เพราะว่าแมลงเขาไปตอมไปดมอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะสารจากฉี่หนู เพราะหนูก็ชอบดอกไม้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ดอกไม้อีกอย่างหนึ่งก็คือดอกไม้ตามที่ขายกันไปทั่วไปนี่แหละ แม่ค้าบางรายนะคะ เขาอาจจะฉีดสารบางชนิดที่ทำให้ดอกไม้นี่คงความสดชื่น เมื่อเราดมเข้าไปนะคะ เราอาจจะได้รับสารนั้นเข้ามาเต็มๆเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปเอาใจแฟนนะคะ สมมุติว่าแฟนเอามาให้ด้วย วันเกิดวันวาเลนไทน์อย่างเงี้ย ไปดมเข้าไปอ่ะ ดมแก้มแฟนไปเลยนะ <chuckles> ไม่รู้ว่าจะอันตรายกว่าเก่าหรือเปล่านะ ไปดมแก้มแฟนเนี่ยนะ ไม่รู้ละพูดเล่นนะคะ อย่าไปทำจริงๆล่ะ ก็แล้วแต่นะ ดุลพินิจก็แล้วกันนะคะ ก็ถือว่าขำๆนะอันนี้ <chuckles> แนะนำน้องๆไม่ดีเลยนะใช่ไหม <laughs> เอาเป็นว่า <chuckles> ก็ขำดีนะ นะ ไม่ดมดอกไม้แต่ไปดมแก้มแฟน เอ๊ะ ยังไง <laughs> คืออันตรายทั้งสองอย่างล่ะ อันตรายทางกายกับทางใจ คิดเอาเองก็แล้วกันนะ โตแล้ว เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพดูแลตัวเองให้ดีนะ <laughs> ขอให้มีความสุขทุกท่านค่ะ รักทุก